สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ในชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อว่า รัศมีแห่งรำไพ ไวกูณฑ์ทองอร่าม ซึ่งการแสดงชุดดังกล่าวนี้นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการฟ้อนอวยพร เพลงลาวเสียงเทียน โดยบทคำร้องดังกล่าวนี้นะครับ แสดงถึงคุณลักษณะอันพร้อมสรรพของอธิการบดี ผสานกับการนำชื่อของท่านมาใส่ไว้ในบทเพลงอย่างลงตัว ในท่วงทำนองที่ไพเราะ เพื่อเป็นการอวยพร และแสดงความยินดี โดยการแสดงชุดนี้นะครับ อำนวยการแสดงโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วารินทร์สุภาภรณ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน ประพันธ์บทคำร้องประกอบการแสดงโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุดมลักษณ์ระพีแสง รองผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน และฝึกซ้อมการแสดงโดยสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน และสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ บัดนี้นักแสดงพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงที่มีชื่อว่า รัศมีแห่งรำไพ ไวกูณฑ์ทองอร่ามครับ
เทียนกิ่งทองสองมือตัวข้า ถือถวาย ด้วยวาจาข้าขอพรวอนพร่ำพระไตร สี ดลแต่สุขสันต์พลันทุกที
ท่านอธิการบดีโปรดมีสุขสมดังใจขอเทียนที่บูชา นำแสงมาส่องให้ท่านงามสง่าเกรียงไกรไม่มีมองมืดมน
องค์แม่พระรำไพ ประทานให้จุงเลิศล้น ลอยยินดีกันทั้งสกล ยนท่าน กลับคืนมา ครองที่สถานตำแหน่งคอยท่า
ขอท่านจงโปรดนำพาให้แหล่งนี้รุ่งเรืองขอท่านไว้กูลทองอารามผู้เฟื่องให้งามกระเดื่องแดนไทยอย่าได้รู้โรยรา
ข้ายกดวงเทียนพร้อมพวงดอกไม้ เป็นของแทนใจขอน้อมวัน ทา ประสานรวมใจด้วยพวงบุพภา เป็นมุทิตากราบไหว้ขอพร
ขอท่านสุขลามด้วยธรรมบวรขององค์พุทธบิดรคลาดแคล้วโพยภัยขอพรแม่ไทยรำไพ พันนีให้อธิการบดีชีพเกษมสำราญเทิน
องค์แม่พระรำไพ ประทานให้จุงเลิศล้น ลอยยินดีกันทั้งสกล ยนต์ท่าน กลับคืนมา ครองที่สถานตำแหน่งคอยท่า
ขอท่านจงโปรดนำพาให้แหล่งนี้รุ่งเรืองขอท่านไว้กูลทองอารามฟูเฟืองให้งามกระเดื่องแดนไทยอย่าได้รู้โรยรา
ข้ายกดวงเทียนพร้อมพวงดอกไม้ เป็นของแทนใจขอน้อมวันทา ประสานรวมใจ ด้วยพวงบุพภา เป็นมุทิตากราบไหว้ขอพรขอท่านสุขล้ำ
ขอท่านสุขล้ำด้วยธรรม
ด้วยธรรม
บวร
ของ
ขององค์พุทธบิดร
พุทธ ลาด
แคล้วโพยภัยขอพรแม่ไทย
ขอพรแม่ไทย รำไพ
ไทย
พันนี
ให้อธิการบดี
ให้อธิการบดี
ชีเกษม
ชีพเกษมสำราญเถิด
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่มีชื่อว่ารัศมีแห่งรำไพไวกูณฑ์ทองอร่ามด้วยครับ ถือว่าเป็นการแสดงที่งดงามมากเลยนะครับ แสดงถึงความเป็นไทยนะครับ โดยนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวกูณฑ์ทองอร่าม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้ให้เกียรติถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับนักศึกษาที่แสดงด้วยครับ ถือว่าเป็นการแสดงนะครับที่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือนะครับของสถาบันการศึกษานะครับ ภายใต้สังกัดของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านอธิการบดีในวันนี้ครับ